ดูนะครับผม เราซูมเข้าไปดูให้ดูกระรอกนะครับผม นี่ น่ารักมากเลยครับผมนี่ออกมาวิ่งเล่นกันนะครับ โอ้น่ารักมากๆเลยนะครับผม นี่นี่นี่ดูวิ่งไล่กัน เอาเอามานี่ละ ดูนะครับผม เอาวิ่งมาแล้ว <laughs> กระโดดไปแล้ว อันนี้ไง นี่กระโดดมาแล้ว นี่นี่ไล่กันอีก เอาเอา เอาไล่กัน โอ้ สนุกสนานเลยนะครับผม เอาวิ่งมาแล้วนั่นไง ออกมาแล้วสองตัว นั่นโอ้ เขารู้นะครับผมว่าเราถ่ายนะครับ เขาอยากเขาอยากมาโชว์นะครับผม อยากมาโชว์ตัวนะครับ นี่
โต๊ะจีนอัตลอก
<laughs>
ลอกหยอกกัน
ครับผมถ่ายแต่กระรอกอย่างเดียว <laughs> ดูดูดูเออใช่ครับผมนี่ออกมาเล่นนี่โอ้น่ารักมากๆเลย
มันหยอกกันดีดี
ดูดูดูออกมาโชว์ตัวให้เราเห็นใกล้ๆนะครับ เนี่ยนี่
มันยังล้มมาตะลาง
เออ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มากินลูกปาล์มนะครับผม น่ารักมากเลยนะครับ อยู่ข้างล่างเนี่ย เราจะถ่ายน้องเขาเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราปล่อยให้น้องเขาหากินนะครับ